ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับ ตอนนี้กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับว40ขาออกเมืองระยองนะครับ หน้าศูนย์นิสสันนะครับหน้าศูนย์นิสสันนะครับถนนสุขุมวิทนะครับขาออกเมือง บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับผมบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายครับตอนนี้กำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ
ลุงคุณอยู่เฉยๆกันนะครับอย่าดื้อนะลุง
ก็พอดี มีลูกข่ายพุทธธรรมด้วยนะครับผ่านมาแล้วมาช่วยนะครับ
เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็วพี่
ตอนนี้กำลังช่วยอยู่นะครับ
จับไอ้กางเกงเลย เห็นตรงกางเกงอ่ะ
อยู่ในช่วงกำลังเคลื่อนย้ายนะครับ เหตุเกิดก็ประมาณ 11:50 น.ประมาณนั้นครับเกือบเที่ยงนะครับ ขาออกเมืองนะครับ
จับไว้จับไว้ดูเฉย
เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายแล้วครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับยังไม่ทราบนะครับว่าว40กับคันไหนนะครับ ตอนนี้ทราบเพียงมีจักรยานยนต์นะครับ อยู่หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวลองสอบถามข้อมูลดูนะครับ เหตุเกิดขาออกเมืองครับผม หน้าศูนย์นิสสันนะครับ ถนนสุขุมวิท ศูนย์นิสสันอยู่นู่นนะครับ กำลังช่วยคนเจ็บอยู่ครับ อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายแล้วครับตอนนี้ เคลื่อนย้ายครับเดี๋ยวนอพยาบาล2จะนำส่งนะครับ ขอบคุณผู้ภัยพุทธธรรมด้วยนะครับ ที่ผ่านมาแล้วก็มาแวะช่วยนะครับรถสีร่วมนะครับนพยาบาล2จะเคลื่อนย้ายแล้วครับ วันนี้วันที่30ครับตุลาคมนะครับผม2563นะครับเวลาประมาณ 11:50 ครับ เหตุเกิดนะครับประมาณนั้นนะครับ ชนคันไหนไม่รู้ ถ้าชนอ๋อชน
มาจากฝั่งนู้น
คันนี้แล้วคันนู้นไม่เกี่ยวใช่ไหม
นี่กระเด็นไปโดนกันนู้น
อ๋อมันสองคันนะพี่รถเก๋งอ่ะเขาบอกอ่ะชนคันนี้แล้วก็เด็นไปโดนคันนู้น
เขามาจากฝั่งนู้นไงเขาก็มาจากแยก
นี่ครับ
เขากระเด็นไปโดนนู่น
นิสสันโน้ตหนึ่งคันนะครับ
เขาอะแหละเด็นไปนู่น
ฮอนด้าแจ๊สหนึ่งคันพี่แก้วคนเจ็บส่งก่อนเลย เดี๋ยวกันที่เกิดเหตุให้
ลุงมาจากฝั่งซ้ายตัดเลนมาเลยไง
พี่แจ้งประกันยัง
กำลังแจ้ง
ขับรถก็ใจเย็นหน่อยนะครับพอดี กำลังช่วยคนเจ็บนะครับแล้วรถมันก็จอดเต็มถนนนะครับ ใจร้อนเหลือเกินนะครับพี่กระบะคันเมื่อกี้นะครับ เบื้องต้นรถยนต์เก๋งจำนวน2คันครับ นี่นะครับ จักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับ นี่นะครับ จักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บนะครับ จักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บตอนนี้คนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรก่อนครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องแสบนนท์ภาคต่างๆครับผมยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ